คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของตรงๆไม่มีเม้ม ตรงๆไม่มีเม้มงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงๆไม่มีเม้มให้เลขหกกับเลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกศูนย์ หกแปด หนึ่งหก สามหก ชุดสามตัวให้ หนึ่งหกแปด สามห้าหก ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าห้า เก้าเจ็ด สี่เก้า สองเก้า ชุดสามตัวให้ เก้าศูนย์สี่ หนึ่งห้าเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตรงๆไม่มีเม้มให้ ศูนย์ห้า กับ แปดศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์แปด ให้ ศูนย์ห้า กับ แปดศูนย์ ศูนย์ห้า ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง แปดศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตรงๆไม่มีเม้มยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้เลขสาม เลขห้า เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้ ศูนย์ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า ให้ ศูนย์ห้า ออก ศูนย์ห้า ถูกเลขท้ายสองตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาต่อคลังเลขรวยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลังเลขรวยให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสามกับเลขหนึ่ง ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก และอีกชุดหนึ่งให้เลขสองกับเลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคลังเลขรวยให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า ให้ ห้าศูนย์ ออก ศูนย์ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายด้วยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คลังเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาต่อซองอ่างเปางวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซองอ่างเปาให้เลขแปด เลขหก เลขสาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดหนึ่ง แปดห้า แปด เก้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามสี่ สามแปด สามห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอ่างเปาให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า ให้ ห้าศูนย์ ออก ศูนย์ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซองอ่างเปายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ทำมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์งวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ให้เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปด ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ให้ ห้าศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า ให้ ห้าศูนย์ ออก ศูนย์ห้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อเลขเงินล้านงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเงินล้านให้สองชุดชุดแรกให้เลขเก้าเลขสองเลขหกเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด ถ้าเลขสองมาก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า ถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้ แปดศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์แปด ให้ แปดศูนย์ ออก ศูนย์แปด ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเงินล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเลขรวยอินเตอร์งวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขรวยอินเตอร์ให้เลขสามกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามแปด สามเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าหก ห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยอินเตอร์ให้ ห้าแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า ให้ ห้าแปด ห้าแปด เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้เลขรวยอินเตอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนเข้ามาตอนเลขเพิ่มลาภงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเพิ่มลาภให้เลขศูนย์ เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามสอง สามสี่ สามแปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่มลาภให้แปดศูนย์กับ แปดห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์แปด ให้ แปดศูนย์ กับ แปดห้า แปดศูนย์ กับ แปดห้า เข้าคู่เด่นของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง แปดศูนย์ ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเพิ่มลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตัวสามตัวเด่นงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามตัวเด่นให้เลขเก้า เลขเจ็ด เลขสาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา สามตัวเด่นให้เลขห้ากับเลขศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์แปด ให้เลขห้ากับเลขศูนย์ เลขห้ากับเลขศูนย์ เข้าหลักหน่วยและหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่ง เลขศูนย์เข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้สามตัวเด่นยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตัวเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเจาะใจลุงหวังให้เลขสามกับเลขสี่ ตัวเดียวให้เลขสามชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมาก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหก ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ชุดสามตัวให้ เก้าสามหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจาะใจลุงหวังให้เลขห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า ให้เลขห้า เลขห้าเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายชุดที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตอนเลขเด็ดห้าเซียนงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด็ดห้าเซียนให้เลขเจ็ด เลขห้า เลขแปด เลขสี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดห้าเซียนให้เลขห้ากับเลขแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่งออก แปดศูนย์ห้า เลขท้ายสองตัวออก ศูนย์แปด ให้เลขห้ากับเลขแปด เลขห้ากับเลขแปดเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายด้วยที่หนึ่ง เลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้ามาตามกันว่าวันนี้เลขเด็ดห้าเซียนอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟันธงเลขออนไลน์ให้เลข ห้า เลข เก้า เลข หนึ่ง เลข สาม ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ถ้าเลข เก้า มาก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ถ้าเลข หนึ่ง มาก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ถ้าเลข สาม มาก็จะมี สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์จะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาตอนเลขเด็ดคำชะโนดงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด็ดคำชะโนดให้เลข เก้า กับเลข ห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข เก้า มาก็จะมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด หนึ่งเก้า หกเก้า ห้าเก้า ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด หนึ่งห้า หกห้า เก้าห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ดคำชะโนดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับมาต่อด้วยอาจารย์เด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เด็ดให้เลข สอง เลข ห้า เลข เจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข สอง มาก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้า ถ้าเลข ห้า มาก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า ถ้าเลข เจ็ด มาก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เด็ดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาตัวรวยฟ้าฟาดงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวยฟ้าฟาดให้เลข เจ็ด กับเลข ศูนย์ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข เจ็ด มาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด ถ้าเลข ศูนย์ มาก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หกศูนย์ เก้าศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยฟ้าฟาดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาตอนครับมาต่อพลังเต่าหับงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลังเต่าหับให้เลข เก้า กับเลข สี่ ชุดสองตัวให้ ถ้าเลข เก้า มาก็จะมี เก้าห้า เก้าแปด หนึ่งเก้า สามเก้า ถ้าเลข สี่ มาก็จะมี สี่สอง สี่หก ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้พลังเต่าหับจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น หกสอง เจ็ดสอง เก้าสอง สามแปด ห้าแปด เก้าแปด ชุดเด่น ห้าหกสอง เก้าหกสอง สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ